นอกจากผู้ที่เป็นสมาชิกของประกันสังคมต้องฟังแล้วเนี่ยนะคะผู้บริหารกองทุนของประกันสังคมผู้กำหนดนโยบายของกองทุนประกันสังคมต้องฟังให้ดีด้วยเริ่มต้นจากวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ออกหนังสือเตือนนะคะเตือนผู้ลงทุนนะ
ค่ะ
ให้ศึกษาข้อมูลกองทุนสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์เออร์บาน่าให้ดีเตือนว่าอาจจะถูกยกเลิกกองทุนถ้าถูกยกเลิกการลงทุนเป็นศูนย์ค่ะทำไมตลาดหลักทรัพย์ถึงเตือนเรื่องนี้
มีผล ใครที่ไปลงทุนในนั้นบ้างเดือดร้อนหมดเลยค่ะ
ผู้ถือหุ้นใหญ่สำนักงานประกันสังคมถือหุ้นของกองทุนนี้หรือว่า REIT เออร์บาน่ามากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากกองทุนนี้เป็นศูนย์สำนักงานประกันสังคมที่ลงทุนไปกับ REIT นี้
เหลือศูนย์
เหลือศูนย์เรื่องนี้คือเรื่องซีเรียสแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ผู้ที่จ่ายเงินประกันสังคมต้องฟังค่ะนอกจากผู้ที่เป็นสมาชิกของประกันสังคมต้องฟังแล้วเนี่ยนะคะผู้บริหารกองทุนของประกันสังคม
ค่ะ
ผู้กำหนดนโยบายของกองทุนประกันสังคมต้องฟังให้ดีด้วยนี่เป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไรคะคุณผู้ชมเริ่มต้นจากวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ออกหนังสือเตือนนะคะเตือนเกี่ยวกับอะไรคะตลาดหลักทรัพย์บอกว่าเตือนผู้ลงทุนนะ
ค่ะ
ให้ศึกษาข้อมูลกองทุนสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์เออร์บาน่าให้ดีตัวย่อของกองทุนนี้คือ
อืม
REIT นะคะ
ค่ะ
ยู อาร์ บี เอ็น เอฟ พี อ่ะพูดง่ายๆว่าเป็น
พี เอฟ
เอ่อ เอ็น พี เอฟ ค่ะขออภัย กองทุนสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์เออร์บาน่าอ่ะเราพูดว่าเป็น REIT เออร์บาน่าแล้วกัน
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆแล้วเตือนว่าอะไรคะเตือนว่าอาจจะถูกยกเลิกกองทุน
อ่ะ ถ้าถูกยกเลิก
ถ้าถูกยกเลิกการลงทุนเป็นศูนย์ค่ะ
มีผล ที่ลงไป
ใครลงทุนเท่าไหร่ในกองทุน REIT เออร์บาน่าเป็นศูนย์ค่ะ
หายวับไปกับตา
เพราะฉะนั้นตลาดหลักทรัพย์ออกมาเตือนว่าถ้าหากใครจะลงทุนให้ศึกษาให้ดีนะแต่ในรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีหนึ่งว่าทำไมตลาดหลักทรัพย์ถึงเตือนเรื่องนี้
ค่ะ
หลายคนสงสัยค่ะว่าไอ้ REIT เออร์บาน่าเนี่ยมันคืออะไร
คืออะไร อ่ะ
มันอยู่ตรงไหนมันเป็นยังไงนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยคือเป็นพื้นที่ที่เขาเอาไปพัฒนา
ค่ะ
แล้วเอาไปสร้าง service apartment สร้างโรงแรมส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ที่ดินทั้งหมดนี้เนี่ยเจ้าของจริงๆคือสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
อ่า ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคะทรัพย์สินส่วนสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะได้มีการให้เช่า
อ่ะ
ให้เช่าให้คนเอาไปเช่าเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้คนเอาไปเช่าปรากฏว่าคนที่เขาให้ไปเช่าเนี่ยเขาก็ได้รับสิทธิ์ได้รับเงินจาก REIT นี้
ค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยจากกองนี้เนี่ยนะคะที่มาที่ไปเนี่ย กองนี้เนี่ยนะคะ เป็นชื่อกองทุนโครงการจัดการกองทุนรวมสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์เออร์บานา
อืม
เป็น leasehold นะ
ค่ะ
ประเภทโครงการตอนที่เขาขายโครงการเนี่ยก็บอกว่ากองทุนเนี้ยเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ประเภทไม่รับซื้อคืนหน่วยลงทุน มูลค่าโครงการไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาท
ค่ะ
ตัวเลขไม่ได้เยอะนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เยอะ อายุโครงการไม่มีกำหนด แต่บอกนโยบายการจ่ายปันผลไว้คุณผู้ชม ปีละสี่ครั้ง
ตัวนี้
สี่ครั้งนะแต่จะจ่ายเงินปันผลในกรณีที่กองนี้มีกำไรสุทธิ
ค่ะ อา
แล้วจ่ายปันผลให้กับผู้ที่ถือหน่วยลงทุนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบของกำไรสุทธิประจำปี
ค่ะ ข้อที่หนึ่ง
สมมุติว่าปีนั้น
กำไร
ได้หนึ่งร้อยบาท จ่ายไม่น้อยกว่าเก้าสิบบาท พูดง่ายๆแบบนี้
มันก็น่าสนใจนะ
เพราะอะไรคะเพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่ที่น่าสนใจตรงหลังสวนเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูว่าตรงไหน
คุณวิลาสินี ค่ะ
นโยบายที่สองที่บอกว่าจ่ายไม่เกินปีละสี่ครั้ง ในกรณีที่กองทุนรวมมีกำไร
ค่ะ
บริษัทจัดการอาจจ่ายเงินปันผลแก่ผู้ถือหน่วยลงทุนจากกำไรสะสมได้
อ๋อ
ในกรณีที่มีกำไรสะสมเพิ่มอีก
ก็ได้อีก
ก็จ่ายอีกก็ได้อีกนะคะ
อืม
ทั้งหมดนี้ทำให้หลายๆคนสนใจที่จะเข้าไปลงทุนในกองรีทประเภทนี้ อยู่ตรงไหนคุณนิชนัน
นี่ เออร์บาน่าหลังสวนเห็นตึกตรงนี้ไหมคะ ปุ๊บขึ้นไป
ฝั่งนู้นคือถนนพระรามหนึ่งและชนกับถนนเพลินจิต
ค่ะ อืม
ตรงนี้ถนนราชดำริ
ค่ะ
ตัดกับถนนสารสินเข้าไปตรงนั้นคือหลังสวน ถนนพระรามสี่ตรงนี้เรารู้อยู่แล้วค่ะว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นทำเลทอง
ใช่
ของกรุงเทพมหานคร เมื่อกองรีดสนใจเขาบอกว่าจะไปลงทุนตรงนี้เนี่ย
อืม
ดิฉันมีเงินดิฉันก็สนใจนะ
นักลงทุนสนใจแน่ๆ เงื่อนไขในการจ่ายเงินปันผลก็น่าสนใจค่ะ
ใช่ ถัดไปค่ะคุณผู้ชมมาดูต่อไปเลยนะคะ เรารู้แล้วว่าเออร์บาน่าหลังสวนอยู่ตรงนี้ ในตอนนั้นเป็นการจัดตั้งกองทุนถ้าดิฉันจำไม่ผิดในในเอกสารนะประมาณสักปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กว่าๆนะคะ มีการชี้ชวนมีหนังสือ เขาก็พูดถึงเรื่องของห้องเช่า
ค่ะ
มีอาคารใช่ไหมคะ
อืม
ตอนนั้นโครงการเออร์บาน่าหลังสวนเนี่ยคือเขาทำเป็นห้องชุดจำนวนห้องทั้งหมดมี สองร้อยหกสิบสาม ห้องพื้นที่กว่า สามหมื่นสี่พัน กว่าตารางเมตรด้วยกัน
ค่ะ
แต่ณขณะนั้นเนี่ยมีผู้ที่เขาไปเช่าจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อยู่แล้วอ่าแต่กองทุนนี้จะจ่ายเงินในส่วนที่เหลือให้กับผู้ที่เป็นผู้เช่าจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ แล้วโอนทั้งหมดเนี่ยมาเป็นของตัวเอง
อืม อืม
กองรีดเออร์บาน่าจึงจะเหลือห้องชุดเพราะบางส่วนถูกผู้เช่าอื่นระยะยาวเช่าไปแล้ว
ไปแล้ว
ให้เช่าไปก่อนหน้านั้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ห้อง เพราะฉะนั้นลีดเออร์บาน่า
เหลือ
จะเหลืออยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ห้องหรือพื้นที่รวมประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าร้อย กว่าตารางเมตรซึ่งส่วนใหญ่เป็น
ค่ะ
service apartment และก็โรงแรมนะคะ
โอเค
รู้จักและกอง REIT นี้เป็นยังไง
ค่ะ
ย้อนกลับมาที่หนังสือในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ส่งวันที่ สิบแปด คุณนิชนันท์
เตือนว่าอะไร เตือนแบบนี้นะคะ บอกว่ากองทุนรวมได้รับหนังสือแจ้งยุติการชำระค่าเช่า จากบริษัท เออร์บานา เอสเตท จำกัด ก็คือเป็นผู้เช่าช่วงอย่างที่ว่า ซึ่งอาจส่งผลให้กองทุนไม่สามารถชำระค่าเช่าให้กับผู้ให้เช่าได้ ภายในระยะเวลาที่กำหนด กำหนดวันไหน กำหนด สามสิบเอ็ด มีนาคม 67 นี้แล้วค่ะ สิ้นเดือนนี้แล้ว
สิ้นเดือนนี้แหละ
แล้วถ้าจ่ายไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น และอาจถูกบอกเลิกสัญญาสิทธิการเช่า ซึ่งจะเป็นเหตุค่ะ ให้เป็นการเลิกกองทุน โดยณวันที่กองทุนรวมถูกบอกเลิกสัญญาเช่ามูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนจะเท่ากับศูนย์
ศูนย์ทันทีอย่าเพิ่งไปไหนนะคะอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูว่าเรามีกอง REIT เออร์บาน่าหนึ่ง
ค่ะ
และมีบริษัทเออร์บาน่าเอสเตทสอง
อ่ะ
อ่ะกอง REIT เออร์บาน่าเป็นผู้เช่าโดยตรงจากสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ค่ะ
แต่กองทุน REIT เออร์บาน่าเนี่ยไม่ได้บริหารจัดการเองเพราะฉะนั้นกองทุน REIT เออร์บาน่าเนี่ยนะคะได้ไปให้บริษัทเออร์บาน่าเอสเตทเป็นผู้เช่าช่วง
แล้วชื่อเดียวๆกันเลยนะคะ
อ่าแต่ไม่เป็นไรก็คือเขาเป็นชื่อโครงการเออร์บาน่าแต่นี่คือเออร์บาน่าเอสเตทเออร์บาน่าเอสเตทเป็นผู้ที่ไปบริหารจัดการ
ค่ะ อืม
เป็นผู้เช่าสุดท้ายนี่แหละแต่เขาไปให้สมมุติดิฉันเป็นเออร์บาน่าเอสเตทดิฉันจ่ายเงินให้กับทาง
ดิฉัน
REIT เออร์บาน่า
อ่า
แล้วคุณนิชนันเนี่ยเป็นผู้เช่าจากเออร์บาน่าเอสเตทอีกทีหนึ่งคือเป็นคนที่เข้าไปอยู่อาศัยปรากฏว่าทางเออร์บาน่าเอสเตทเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่ได้ชำระเงินให้กับ
ค่ะ
REIT เออร์บาน่าแล้ว REIT เออร์บาน่าไม่มีสตุ้งสตางค์ไปจ่ายค่าเช่าให้กับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ก็เลยจะถูกยกเลิกสัญญา
ก็เลยจะถูกยกเลิกสัญญาซึ่งก่อนหน้านี้บริษัทเออร์บาน่าเอสเตทได้มีการส่งหนังสือยกเลิกการเช่าและยกเลิกการจ่ายเงินค่าเช่าให้กับ REIT เออร์บาน่าเรียบร้อยแล้ว
ชัดเจน
ไม่มีแล้วค่ะนั่นหมายความว่าโอกาสที่กองทุนนี้จะมีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิเป็นศูนย์ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถ้าหากถูกบอกเลิกเมื่อไหร่เนี่ยนะคะศูนย์ทันที
อืม
นั่นเลยแบบนี้เลย
กัด ใช่
อ่ะนี่สรุปง่ายๆโครงการเออร์บาน่าหลังสวนเป็นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ค่ะ อืม
บริษัทเออร์บาน่าเอสเตทเป็นผู้เช่าช่วง
ค่ะ
นะคะแต่กองทุนของเนี่ยค่ะเออร์บาน่า REIT เออร์บาน่าที่จัดการโดยบริษัทเกียรตินาคินภัทรเนี่ยเขาเป็นผู้บริหารอีกทีหนึ่งอันนี้ต้องจ่ายเงินให้กับอันนี้
อืม อ่า
และอันนี้ต้องไปจ่ายเงินให้กับข้างบน
อ่า
สุดท้ายไม่ได้มีการจ่ายเงินจึงถูกบอกเลิกสัญญาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะดูมีปัญหาอะไรแต่ถ้ามาดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม
ปัญหาเริ่มมาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาดูก่อน
แวะดูนิดนึง
มาดูก่อนว่าเอ๊ะทำไมแล้วเออร์บาน่าเอสเตททำไมเขาไม่จ่ายเงินแล้วใครเขาเป็นผู้ถือหุ้นแล้วผลประกอบการเขาเป็นยังไงตรงนั้นน่าจะมีผู้เช่าเนี่ยไปเช่าเยอะนะ
ก็ดูจากจำนวนห้อง
ทำเล
ทำเล
อ่ะแล้วก็ราคาในค่าเช่า
ค่ะ
มันน่าจะดีนะคะบริษัท Urbana Estate จำกัดซึ่งเป็นผู้เช่าช่วงจาก Credent Data นะคะขออ้างอิงไปค้นมาทุนจดทะเบียนอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพัน ล้าน
ค่ะ
มูลค่าบริษัทอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ล้านบาทและจำนวนหุ้นอยู่ สิบ ล้านหุ้นเป็นขนาดธุรกิจแบบขนาดกลางหรือว่ามีเดียม
ค่ะ
ผู้ถือหุ้นค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ให้จำไว้ก่อนสยามพันวัฒนาท่องไว้ในใจนะ
เป็นนิติบุคคลใช่ไหมคะ
เป็นนิติบุคคลถืออยู่เฉียดเฉียด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
Urbana Hospitality สองศูนย์หนึ่งสอง ถืออยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็เป็นนิติบุคคลเป็นบุคคลนะคะสิบสอง
บุคคล
กับ สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สยามพันวัฒนาจาก Credent Data เนี่ยเพิ่งจะเข้ามาถือหุ้นแต่ดิฉันค้นหาแล้วไม่ทราบจริงๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมาถือตั้งแต่เมื่อไหร่ใน Urbana Estate
อืม
แต่จำไว้ก่อนนะคะสยามพันวัฒนานะคะอ่ะมาดูต่อไปค่ะคุณผู้ชมสิ่งต่อไปที่จะทำเสนอให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของ
โอเค
REIT นี้ก่อนจุดเริ่มต้นของ REIT นี้นะคะ REIT Urbana สนใจอยากจะเช่าพื้นที่นี้
อืม
แล้วก็ทำให้มีกำไรงอกเงย
ค่ะ
ให้กับคนที่เข้ามาลงทุนในกอง REIT
อืม
แต่ว่าแต่เดิมทีเนี่ยค่ะบริษัทสยามพันวัฒนาคุ้นไหมคะ
เอาเมื่อกี้ไงคะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ ใน
เออร์บานาเอสเตท
Urbana Estate
อืม
สยามพันวัฒนาจากเดิมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาเช่าพื้นที่นี้อยู่จากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อยู่แล้วก่อนหน้านั้นเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี
ข้างบนนี้นะคะ
ใช่แต่ผ่านไปสักระยะหนึ่งก็คร่าวๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมผ่านไประยะเวลาหนึ่ง
อ่ะ
REIT Urbana ถูกจัดตั้งขึ้น
อืม
แล้วอยากจะมาเช่าพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
REIT Urbana ระดมทุนใช่ไหมคะและจ่ายเงินส่วนหนึ่งให้กับสยามพันวัฒนาไปในส่วนที่เหลือที่ยังค้างคาอยู่ตรงนี้
อืม
เหมือนกับซื้อน่ะ
ค่ะ
เหมือนกับซื้อแล้วเป็นผู้ที่ทำสัญญาโดยตรงและเช่าโดยตรงจากทรัพย์สินสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ค่ะ ยี่สิบแปด ปีอย่างที่ว่า
ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนตรงนี้ไม่มีแล้วถูกไหม
ถูกค่ะ
ตรงนี้เช่าและตรงนั้นเนี่ยคนที่จะต้องจ่ายเงินให้กับทาง REIT Urbana ก็คือ Urbana Estate
เตด
ซึ่งมีสยามพันวัฒนาที่เข้าไปถือหุ้นเป็นผู้ถือหุ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า <chuckles>
เอ อมองกันแบบนี้แล้วคุณผู้ชมพอจะเห็นนะคะอันนี้ก็ถือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นแฟกต์เป็นข้อมูลที่นำเสนอแต่ที่มากไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมถ้ากองนี้มีมูลค่าเป็นศูนย์จริงๆ
ค่ะ ใครที่ไปลงทุนในนั้นบ้าง เดือดร้อนหมดเลยค่ะ
มาดูนะคะสำหรับผู้ถือหุ้นใหญ่สำนักงานประกันสังคมถือหุ้นของกองทุนนี้หรือว่า REIT Urbana มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็น ยี่สิบหก ล้าน
ประมาณ ยี่สิบเอ็ดล้านหุ้น
ยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนหุ้น
อืม
ยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือใหญ่สุดเพราะฉะนั้นถ้าหากสำนักถ้าหากกองทุนนี้เป็นศูนย์สำนักงานประกันสังคมที่ลงทุนไปกับ REIT นี้
เหลือศูนย์
เหลือศูนย์
ซึ่งณวันที่ขายเนี่ย ราคาประมาณ ห้า บาทกว่าใช่ไหมคะ
เอ่อมีอยู่ช่วงหนึ่งในถ้าหากกลับไปดูเรื่องย้อนหลังของราคาของรีทกองนี้เนี่ยเคยสูงสุดขึ้นไปประมาณสักห้าบาทกว่า
แต่ไม่แน่ ค่ะ
ถ้าห้าบาทกว่านะคะคุณผู้ชมเข้าไปดูนะเราถืออยู่ที่ประมาณหมายถึงเราดิฉันเรานะเพราะว่าดิฉันเป็นผู้หนึ่งในการจ่ายเงินประกันสังคม
ดิฉันด้วย
สำนักงานประกันสังคมถือตอนนั้นเนี่ยมีมูลค่าประมาณสักร้อยกว่าล้าน
ใช่ค่ะ
ร้อยกว่าล้านบาทนะเพราะว่า ยี่สิบเอ็ดจุดหก แสนล้านหุ้นคูณห้าบาทถ้วนๆแล้วกัน
ใช่ อา
ตกประมาณร้อยกว่าล้านแต่ณ
ซื้อช่วงนั้นนะ
วันนี้เหลือไม่ถึง ห้าสิบสตางค์ เมื่อวานนี้เมื่อเข้าไปดูเมื่อวานอยู่ที่สี่สิบห้าติดฟลอร์มาหลายวันแล้วเนี่ยค่ะลงมาหลายวันละ
ใช่ นั่นหมายความว่าถ้าลงทุนไปตอนห้า ห้าบาทต่อหุ้น
ห้าห้า ใช่ลงทุนร้อยกว่าล้าน
ก็ประมาณ ร้อยกว่าล้านนะวันลงทุนมูลค่าณตอนนี้นะณ ณ ตอนนี้นะ
สิบล้าน
สิบล้านแต่
ยังไม่ถึงเลย
แต่ถ้าณวันที่
เขาบอกเลิกสัญญา
ยกเลิกกองทุนนะ เหลือศูนย์
เหลือศูนย์
ร้อยกว่าล้านหายวับ
ถามว่าใครจะรับผิดชอบกับการลงทุนของสำนักงานประกันสังคมในครั้งนี้คะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะประกันสังคมยังบอกว่าอะไรประกันสังคมก็ต้องดูนะเพราะว่าเราไม่เคยเห็นเลยว่า กองทุนประกันสังคมเนี่ยเอาเงินของผู้ประกันตนไปลงทุนตรงไหนบ้าง พอร์ตการลงทุนของประกันสังคมซึ่งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาเปิดเผยมาค่ะ
ค่ะ
กองทุนประกันสังคมไม่บอกใช่ไหมไม่เป็นไรตลาดหลักทรัพย์เปิดให้
เอาไปหาอ่ะ
เข้าไปดูได้นะคะ
ค่ะ
พอร์ตของประกันสังคมไปลงทุนอะไรบ้างคะคุณนิชนัน
ตลาดหุ้นไทย เก้าสิบสี่ หลักทรัพย์ก็ เก้าสิบสี่ ตัวแหละหุ้นที่ไปลงทุน
ใช่
แล้วก็กองทรัสค่ะ เพื่อลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และกองทุนโครงสร้างพื้นฐานอีก สามสิบสอง หลักทรัพย์ด้วยกัน
หนึ่งในสามของการลงทุนในประกันสังคมอยู่ในกอง trust เพื่อลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือตัวที่เราพูดไปนั่นแหละ
คำถามตามมามีประกันสังคมอย่างเดียวหรือ
มันมีข่าวกระเซ็นกระสายออกมาว่ามีหน่วยงานอื่นด้วย
อย่างเช่นกบขหรือว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการแต่ได้รับการยืนยันชัดเจนแล้วนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ผู้ที่เป็นข้าราชการข้าราชการบำนาญไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าไม่มีผลกระทบกับรีทเออร์บาน่าแน่นอน
ค่ะ อืม
คุณทรงพลชีวปัญญาโรจน์เลขาธิการของคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนี่ถือว่ารับตำแหน่งใหม่หมาดๆเลยนะคะกบขขอแจ้งให้ทราบว่ากบขไม่มีการลงทุนในกองทุนรวมหรือว่ารีทของเออร์บาน่า
ค่ะ อืม
และไม่ได้รับผลกระทบหากกองทุนรวมดังกล่าวมีค่าเท่ากับศูนย์
แน่นอนว่าไม่ได้ลงทุนก็ไม่กระทบอยู่แล้ว
ใช่แล้วกบขเข้าไปลงทุนอะไรบ้างคะพอไปเปิดพอร์ตกบขเนี่ยนะคะ
ค่ะ เป็นไงคะ
เออไม่ลงทุนในประเทศไทยเลยค่ะ
โอ้โห มีวิสัยทัศน์ดีมากเลย
ไม่ได้สิคุณนิชนันต้องลงบ้างแต่ว่าเลือกลง
อะ อ้าวเหรอคะ โอเคค่ะขออภัย
อ่ะเลือกลงแต่ว่ามีสัดส่วนนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะที่เป็นกองลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไทย
อืม
ประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านบาท คุณนิชนันลองคิดดูสิกบขลงทุน สี่พันหกร้อย ล้านเนี่ยคือคิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเก้าเก้าเจ็ด
ไม่ถึงหนึ่ง
ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ สี่พันหกร้อย ล้านเนี่ย
กองทุนเขาใหญ่มาก
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็บอกว่าไม่กระทบนะ
ใหญ่
ลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะคะอันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทางกบข.ทางเลขาท่านเลขาบอกว่าติดตามสถานการณ์ลงทุนอย่างใกล้ชิดทบทวนสินทรัพย์ลงทุนอยู่เสมอเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับคนบริหารจัดการกองทุนคุณนิชนัน
ใช่ค่ะ ใช่นะ
เป็นแดนสนธยาไหมในกองทุนประกันสังคมนี่เป็นคำถาม
ค่ะ
แล้วใครที่ตัดสินใจในการลงทุนแล้วใครที่เซ็นอนุมัติในการลงทุน จะมีส่วนในการรับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ กองทุนประกันสังคมหรือเปล่านี่ที่ฉันตั้งคำถามนะคะ
ถามด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อประมาณสักสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นการตั้งกระทู้ถามสดจากสสพรรคก้าวไกล
ค่ะ
ที่พูดถึงเรื่องของเงินประกันสังคมถามไปที่คุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
อืม
ว่าเอ๊ะประกันสังคมเนี่ยมีเสี่ยงจะล้มไหมในอีกประมาณสักกี่เท่าไหร่นะสาม
อืม ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยค่ะ
ยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้าจะมีเงินไม่พอให้กับผู้ที่ประกันตนหรือเปล่า
อืม
สำนักงานประกันสังคมสถานะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเงินกองทุนอยู่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทไม่น้อยเลยนะคะ
ค่ะ
เกือบจะเทียบเท่าสามล้านล้านเนี่ยงบประมาณประเทศไทย
ใช่ แต่เป็นค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
เป็นค่าใช้จ่ายไปแล้วนะคะ หนึ่งล้านสี่แสนกว่าล้านล้านบาท หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท มีเงินเข้ามาเท่าไหร่ มีเงินเข้ามาเนี่ย หนึ่งจุดห้าเก้าหก ล้านล้านบาท ซึ่งถ้าประเมินค่าใช้จ่ายกันระยะยาวเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่าใช้จ่ายมันจะทะลุไปที่ หก ล้านล้านบาท ตรงนี้เนี่ยประเมินทั้งหมดทั้งในเรื่องผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นอะไรต่อมีอะไรที่ต้องมีสวัสดิการไปรองรับ
เพราะฉะนั้นการหาเงินจากประกันสังคมต้องมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นภาระงบประมาณของรัฐและเป็นการดูแลสมาชิกที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนนะคะนี่เป็นคำถามของสสพรรคก้าวไกลในการกระทู้ตั้งกระทู้ถามคุณพิพัฒน์รัชกิจประการตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ ถามว่าปัญหาในการดำเนินงานเนี่ยจะล้มละลายไหมอีก
บอกว่าดำเนินการ อืม
สามสิบ ปีข้างหน้าและจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร
คุณพิพัฒน์ทราบดีเรื่องนี้คุณพิพัฒน์ทราบไหมว่าตกลงกองทุนรีทที่เออร์บาน่าเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นศูนย์ทราบหรือยัง
นั่นน่ะสิทราบหรือยัง
ทราบหรือยังนะคะในณวันนั้นเนี่ยคุณพิพัฒน์พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าถ้าไม่แก้ไข
ค่ะ
กองทุนประกันสังคมจะไม่เข้าสู่จุดสมดุลก็คือว่ามีรายจ่ายมากกว่ารายได้
ค่ะ
ในหลังปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ทุกวันนี้ยังมั่นใจ กองทุนประกันสังคมยังไม่มีความเสี่ยงค่ะ ดิฉันไม่กลัวว่าดิฉันจะไม่ได้เงินเพราะว่าอีกไม่กี่ปีดิฉันก็จะซีมองเท่งละ
ค่ะ <laughs>
ถูกไหมแต่คนที่กำลังจะเข้าสู่แรงงานกำลังที่จะต้องส่งเงินเข้าประกันสังคม
อืม
จะทำยังไงหลังจากนี้เอาเป็นน้องๆรุ่นเราแล้วกัน
ค่ะ ก็ได้
อีกประมาณสักสิบกว่าปียี่สิบปี
ค่ะ
ถ้ากองทุนไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขทางด้านนโยบายนี่จะเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศไทยและสมาชิกปัจจุบันของกองทุนประกันสังคมอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านคน
ค่ะ
มาตราสามสิบสามคือพวกเรานะคะ
ใช่ สิบสองล้านคน
สิบสองล้าน
มาตราสามสิบเก้า
มาตราสามสิบเก้าคือผู้ที่ว่างจากการทำงานและรับสิทธิประโยชน์ของกองทุนประกันสังคม
ใช่ อยู่
หนึ่งล้านคน
ค่ะแล้วก็มาตราสี่สิบ
และมาตราสี่สิบ
ประกันตัวเองนะคะประกอบอาชีพอิสระแต่สมัครเข้ามา สิบเอ็ด ล้านคนนะ
ก่อนหน้านี้ทางสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า ที ดี อาร์ ไอ นะคะได้มีการพูดถึงความโปร่งใสในการบริหารกองทุนประกันสังคมนี่ก็เป็นคำถามนะคะที่ THANTALK อยากจะตั้งคำถามไปถึงผู้ที่ดูแลเรื่องนี้ว่าถึงเวลาหรือยังที่จะยกเครื่องประกันสังคมและทำให้เราเห็นความโปร่งใสในการบริหารจัดการกองทุนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ